น้อง ข่อยสิเป็นว่ายวาฬเกยตื้นแล้วค่ะข่อยย้านข่อยย้านพี่น้องค่ะ ข่อยสิเป็นวาฬเกยตื้นแล้ว ข่อยย้านความสูง
Daar.
เออ วาฬเกยตื้นไม่เคยเห็นมาดูนะตาเป็นวาฬเกยตื้นค่ะ ไอเอาถ่ายไปตรงรอบคุณนะลูกถ่ายไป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 เออ โอเคขอบคุณค่ะ เอาค่ะมาถึง
Daar, no smoking.
ซุ้มสิรินธรวันลี หินสามวาฬค่ะ เอาค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปดูกันเป็นยังไงบ้าง นะผู้ใดว่าท่านเอกมากกับมาซะเด้อ มาซะเด้อ หินสามวาฬ ถ่ายถ่ายแม่ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ วน ให้มันรอบวาน เดินวนไปวนมาหาแม่ มาหา My God โอ้ แล้วก็หล่นไปทางโน้นด้วยลูก แล้วเมื่อกี้ไม่ถ่ายนะใช่ไหมวิดีโอ เอาพอแล้วก็โฟโต้แบบนี้ เด้อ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 วิดีโอแล้วใช่ไหมลูกเด้อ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 โอ้โอ้
Daar, daar, bang.
อ่ะ stop ได้แล้วลูกป้าป้าป้า มันน่ากลัวเด้
Safe here.
ดูค่ะ
Belangrijk. We need Dokter Leo. Dokter Leo.
ลูกหนูจะเดินไปนะหนูยิ่งตัวเล็กอยู่เดี๋ยวลมมันปลิวไป น้อง ข่อยสิเป็นว่ายวาฬเกยตื้นแล้วค่ะข่อยย้านข่อยย้านพี่น้องค่ะ ข่อยสิเป็นวาฬเกยตื้นแล้ว ข่อยย้านความสูง
Daar.
เออ วาฬเกยตื้นไม่เคยเห็นมาดูนะตาเป็นวาฬเกยตื้นค่ะ ไอเอาถ่ายไปตรงรอบคุณนะลูกถ่ายไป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 เออ โอเคขอบคุณค่ะ ดูวิดีโอเด้ พ่อใหญ่ลิชาเกีย กลัวความสูง ลมแรงมากอะน่ากลัว ลมแรงมากเลย ลมแรง ต้องนั่งลงค่ะ อันนี้คือวาฬตัวตัวแม่ค่ะ วาฬตัวพ่ออยู่ตรงนู้นค่ะ วาฬนะคะ วาฬตัวพ่อลมแรงมากค่ะ ลมแรงมาก เป็นอะไรที่สวยงามจริงๆค่ะ มันก็คงมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆพันปีแหละค่ะ มันถึงขนาดนี้ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นทะเลนะคะ ดูลักษณะซากหินแล้วก็การเกาะของหอยค่ะ สัตว์ที่มันอยู่ ในทะเลนะคะทุกท่าน อ่ะ เดี๋ยวไปดูวาฬลูกก่อนค่ะ เอารูปด้วยลูก เอารูปด้วย เดี๋ยวนะ เอารูปด้วย เอารูปด้วยรูปด้วย นั่น นั่น
Gevaarlijk hier.
นั่น
Kijk maar.
นั่น ตรงนี้คือวาฬลูกนะคะ เราจะเดินไปไม่ได้ค่ะ หลังมันกลม เขาบอกว่าหลังมันกลมค่ะ มันจะเดินไม่ได้ มัน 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 มันอันตรายค่ะทุกท่าน นะคะ เห็นไหมคะ หลังมันกลม มันเดินไม่ได้ ดังนั้นก็ไม่ต้องเดิน อันตราย ผาสูงชันอันตราย เฮ้อ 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 สูงมากค่ะ สูงมากค่ะ สูงมากเลยค่ะ สูงมากเลยค่ะพี่น้อง ผาสูง
Oh, daar Harry Potter bezig.
ค่ะ
สูง สาม
เอ๊ะ เอารูปภาพด้วยลูก
De boom breekt.
มีดุนไม่ โฟโต้
Maakt niet uit.
เดิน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  เดิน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  เดิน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  เดิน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  อะไรจะมีความสุขขนาดนี้ ลมก็แรงหน้าผาก็สูงค่ะ หินสามวาฬ หินสามวาฬมาเที่ยวนะคะเด้อ โอเคคัดค่ะ อันนี้คือเอ่อหินช้างใช่ไหมคะ
ครับ
อ่ะเอาลูกอ่ะ ถือไว้เลยวิดีโอแล้ว ชัดไหม อันนี้คือหินช้างนะคะ เหมือนช้างมากเลยค่ะ ตรงนี้หน้าผาก็น่ากลัวเหมือนกันค่ะ ตรงนี้หน้าผาก็น่ากลัวเหมือนกันสูง โอเคนะคะ ถ่ายรูปด้วยลูก ได้สูงด้วย
หัวคิวลม
คือประตูภูสิงห์นะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวจะลงไปถ่ายรูปตรงนี้ จะลงไปถ่ายรูป ยับ อย่า วัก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 เดิน อันนี้คือประตูภูสิงห์ค่ะ อ่ะ ตรงโน้น ค่ะ
Ik ben bang. Ik ben bang.
อ๋อสวยมาก สวยงามพระรามเก้าใช่ไหม อันนั้นหินโอ้
ล่างไม่ได้นะครับ
นี่นี่ค่ะตรงนี้ ระวังลูกระวัง ได้ยัง คือศาลา
กุฏิพระอาจารย์เก่าครับ อันนี้
กุฏิพระธุดงค์ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ เก่าแล้ว
พระพระอาจารย์สิงห์อะเหรอพระสิงห์อะเหรอ
อ่าไม่ครับ อันนี้ชื่อวัดนี่เป็นชื่อวัดจะยาวหน่อยนิดนึงนะครับ
วัดอะไรลูก
เอ่อจิตตภาวนาคีรีบรรพตครับ
จิตติภาวนาคีเอาจิตตะ
จิตตะครับ ภาวนา
ภาวนาคีรีบรรพต
คีรีบรรพต
อันนี้คือวัดจิตตภาวนาคีรีบรรพตนะคะทุกท่าน
How we can go to the house?
พระธุดงค์ ท่านมา
Pick up.
อ่า จำศีล ที่นี่ นี่จะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมลูก
คล้ายๆเนี่ยครับ แต่ว่าถ้า ถ้ามีน้ำก็จะเป็นแบบถ้าไม่มีน้ำเอ่อถ้ามีน้ำก็จะเป็นแบบประมาณนี้
สร้าง ร้อยบ่อ
แต่ว่าถ้าไม่มีน้ำก็จะประมาณนี้ครับ
สั่งร้อยบ่อ
ถ้าไม่มีน้ำ
อ๋อ อ๋อถ้าไม่มีน้ำก็จะประมาณนี้
ใช่ครับ แต่ว่าตอนนั้นเออตอนก็ไม่มีน้ำครับตอนนี้
ตอนนี้มีน้ำไหม
ไม่มีครับไม่มีแห้งแล้วครับ
เหรอ เอ๊ะมันก็ยังยัง หน้าฝนเข้าหน้าหนาวมันทำไมแห้งเร็วแท้
ตอนน้ำจะแห้งก็หน้าแล้งแล้วครับ
อืม ก็มันยังไม่เข้าหน้าแล้งอะลูก โอ้ยเนาะ มันก็ชันจริงๆอะสูง การที่เปลือกโลกมันขยับเนี่ย มันก็ ใช้เวลาเป็นล้านล้านปีนะ แล้วมันก็แบบเยอะมากเลยอะ การขยับมา มันลึกมากเลยค่ะ ดูซิหน้าผาก็สูงมากเลย นี่คือบ่อ เอ่อ สร้าง สร้างรอยบ่อ สร้าง น่าจะเป็น คือแบบว่าน้ำมันขัง แล้วก็จะเป็นแอ่งเป็นอะไรพวกนี้ นี่คือ สร้าง
Zo, daar, daar,
สร้าง
daar.
ร้อยบ่อ
Zo, oké. Okay.
เนี่ย
Dus, eh.
นับแล้วเป็นร้อยบ่อเลยค่ะ ว้าว อะไรมันจะสูงขนาดนั้น ไม่ร้อนที่ไหน ไม่ร้อนที่ไหนมันสูง ไม่ร้อนมันหนาว ยิ่งสูงยิ่งหนาว ยิ่งสูงยิ่งร้อน อันนี้ตรงคือสร้างร้อยบ่อค่ะ พี่น้อง นับแล้วได้ร้อยบ่อ ปกติมันสิมีน้ำเพิ่นว่า ขนาดฝนมีน้ำค่ะ หน้าร้อนมันก็บ่มีน้ำแล้วค่ะ มันก็สิแห้งค่ะ โอเคเด้อค่ะ ไปต่อค่ะ